สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องได้นำ ตัว Seiko นะครับ ตัว Ventura นะครับ ที่ก๊อปเยอะมากนะครับผมให้ดูฝาหลังก่อนนะครับ อันนี้คือตัวแท้นะครับ กระจกจะตีว่าเป็นกระจกกันรอยขีดข่วนนะครับผม ฝาก็จะเนียนเลยนะครับ ผลิตญี่ปุ่นนะครับ Japan Move รุ่นนี้จะ กันน้ำ10 บาร์นะครับ หรือ 100 เมตรนะครับผม เป็นเรือนสแตนเลสนะครับ อันนี้ฝาหลังด้านหลัง ด้านในนะครับ จะมีตีนะครับว่า Seiko นะครับ เรือนนี้ผลิตจีนนะครับ แต่เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ผลิตจีนเยอะครับ แต่เป็น บริษัทของญี่ปุ่นนะครับเรือนนี้ นี่นะครับ เห็นหน้าชัดๆนะครับ เรือนนี้จะเป็นระบบ kinetic นะครับ ตัวนี้จะบอกพลังงานครับ อย่างช่องนี้จะบอกคือเป็นพลังงานเต็มนะครับ M ก็คือย่อมาจากเดือนนะครับ อยู่ได้เป็นเดือนๆครับ ถ้าเป็น W ก็ฐานจะเริ่มอ่อนและจะดูแค่สัปดาห์นะครับ แล้วก็ จะเป็นสัปดาห์ แล้วก็มาเป็นวันนะครับ เหลือกี่วันก็จะมีบอกเป็นชั่วโมงลงมานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น 4 อาทิตย์1อะไรเงี้ยครับ ไล่ลงมา แต่มาตรฐานมันจะเก็บสำรองพลังงาน 6 เดือนนะครับ ส่วนช่องนี้จะบอกวันนะครับ เวลาปกติแล้วก็วันที่ตรงกลางนะครับ เวลาเราเหวี่ยงก็จะมีการบอกระดับแบตเตอรี่ที่เขาอันนั้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมเหวี่ยงให้ดูนะครับ ผมเหวี่ยงด้านหนึ่งครับ เข็มจะมีการตีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวผมเหวี่ยงก่อน นี่นะครับ เข็มมันจะตีลงมา แล้วก็จะบอกสถานะนะครับ ว่าตอนนี้จะอยู่เท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วน เครื่องด้านในครับ อันนี้คือเครื่องแท้นะครับ ถ้าก๊อปทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ตัว Kinetic นะครับ แต่ด้านหน้าก็อาจจะมีเขียน Ventura นะครับ แต่เครื่องด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นระบบถ่านนะครับ ตัวนี้จะมีถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่านจะอยู่ข้างล่าง รหัสเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รหัส 5D44A นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นรหัสเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้ทับทิมนะครับ ก็จะมี 12 เม็ดในเครื่องนะครับ อันนี้บริษัท Seiko เห็นไหมครับ จะมีตีหมดเลย อันนี้ภายในนะครับ อันนี้เป็นมือสองนะครับ เป็นของลูกค้า สายก็จะมีตี ตัวโค้ดไว้นะครับ ปลายสาย อันนี้ปลายสายนะครับ ส่วนเม็ดมะยมก็จะเป็นเม็ดมะยมเกลียวนะครับจะมีสองข้างเลยนะครับ ตีเอาไว้ เรามาดูฟอนต์ตัวบานพับนะครับ Seiko แท้ส่วนใหญ่จะตี stainless steel จะมีขีดที่ผมเคยบอกนะครับ A B C นะครับตัวนี้จะเป็นขีด B นะครับ ด้านหลัง ครับ สายก็จะแบบไม่มี คมไม่มีอะไรนะครับเรียบๆมนๆเลยเขารับมาดีเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ จะมีสกรีนอยู่อันนี้สภาพก็ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ ของลูกค้าจะมีสกรีนตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เวลาจะตั้ง นี่ครับหมุนได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้นะครับ นี่ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับจะหมุนช่องในช่องนอกก็ได้ เป็นเม็ดมะยมดึงนะครับไม่ใช่เกลียวนะครับขอโทษนะครับ เป็นดึง ส่วนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รับรองว่าไม่มีใครมาเปิดเครื่องให้เห็นแบบนี้นะครับ ถ้าไง ชอบคลิปก็ ให้ความรู้แบบนี้ก็ รบกวนฝากกดไลค์ติดแชร์กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะครับ ขอกำลังใจกันโคละแชร์คนละไลค์ก็พอนะครับ โอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ